สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามแนวทางของสาวหนองคายนะคะ สาวหนองคายให้งวดที่สองนะคะ สาวหนองคายให้งวดที่สอง สาวหนองคาย วิ่งบนนะคะเจ็ดสามห้า จับคู่นะคะเจ็ดห้าศูนย์ สี่เจ็ดหก เจ็ดแปดห้านะคะ สาวหนองคายจับคู่ให้สามตัวบนนะคะ เจ็ดห้าศูนย์สี่เจ็ดหก เจ็ดแปดห้านะคะ เน้นเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็สี่เจ็ดหกนะคะ วิ่งล่างนะคะ สาวหนองคายจับคู่ให้วิ่งล่าง สี่กับหกนะคะสี่กับหก วิ่งล่าง วิ่งล่างวิ่งล่างวิ่งบนกับหกนะคะ จับคู่ให้ สี่เจ็ด หกเจ็ด ห้าศูนย์ เก้าห้าสามเจ็ดสองห้า สามเก้านะคะกันนะคะสามเก้ากันนะคะกันสามเก้านะคะ วิ่งนะคะวิ่งสี่หกจับคู่ สี่เจ็ด หกเจ็ด ห้าศูนย์เก้าห้า สามเจ็ด สองสามสามเก้ากันนะคะเน้นให้นะคะ หกเจ็ดนะคะหกเจ็ดกับสามเจ็ดนะคะ เล่นทั้งบนทั้งล่างนะคะเลขสูตรนะคะเลขสูตรของสาวหนองคายนะคะ รอบแรกนะคะเลขสูตรของสาวหนองคายสูตรแรกนะคะ เก้าหกนะคะเก้าหกสูตรที่สองนะคะสาวหนองคายได้ หนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะคะหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันอาจจะเป็นเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ความฝันนะคะเลขความฝันของสาวหนองคายนะคะสี่ห้านะคะสี่ห้า กัน แปดห้านะคะกันแปดห้ากับห้าหกนะคะแล้วก็ เลขกันฝันนะคะเลขกันความฝันนะคะสามสี่เจ็ดนะคะสามสี่เจ็ดกับเจ็ดห้าหกนะคะกับเจ็ดห้าหกนะคะ สาวหนองคายก็ให้เยอะนะคะสาวหนองคายนี่ก็ให้มาเป็น สองสามชุดแล้วนะคะชุด แต่ตัวนี้นะคะแต่แต่ชุดนี้เน้นมาให้นะคะเน้นมาให้นะคะตัวนี้เน้นมาให้แล้วนะคะแยกออกมาจาก บินที่แล้วนะคะเน้นมาให้นะคะ สรุปนะคะก็คือ สูตร ชุดนี้ชุดสรุปนะคะที่งวดนี้จะนำเสนอนะคะชุดสรุปค่ะ อย่าลืมนะคะใครชอบเล่นวิ่งนะคะใครชอบเล่นวิ่งวิ่งบนก็เจ็ดสามห้าหรือจะวิ่งล่างนะคะวิ่งทั้งบนวิ่งทั้งล่างนะคะ แล้วก็วิ่งล่างสี่หกนะคะสี่หกอาจจะเป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด สาม สามหกหกสามสามสี่สี่สามสามห้าห้าสามห้าห้าสี่สี่ห้าห้าหกห้านะคะอย่าลืมนำไปเล่นกันนะคะบางงวดที่แล้วนะคะ เลขวิ่งนะคะสาวหนองคายนะคะให้ให้เข้านะคะให้เข้า เจ็ดกับเจ็ดเก้านะคะ ให้เข้าทั้งบนให้เข้าทั้งล่างเลยนะคะ เข้าสองตัวบนสองตัวล่างเลยนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ เข้าตรงเข้าตัวตรงเลยนะคะ เข้าตัวตรงเลยนะคะ เอ้ยเข้า ห้าเจ็ดสาวหนองคายให้ห้าเจ็ดออกเจ็ดห้านะคะ ออกเจ็ดห้าในงวดนี้ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ สาวหนองคายนะคะ สาวหนองคายยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้สาวหนองคายด้วยนะคะ สาวหนองคายมีช่องเป็นของตัวเองก็คือสามสาว Channel ยังไงยังไงก็คือ อย่าลืมติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามช่องสาวหนองคายนะคะ สาวหนองคาย Channel เอ้ยอย่าลืมติดตามช่องสามสาว Channel นะคะ สาวหนองคายมีช่องเป็นของตัวเองชื่อสามสาว Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ใครที่สนใจนะคะ เช่าบูชานะคะ ปู่นะคะ เช่าบูชาปู่แล้วก็ จี้ประจำจี้ประจำวันเกิดนะคะ จี้ประจำวันเกิดแล้วก็ด้ายแดงนะคะ ช่วยทำการค้าขายรุ่งเรืองนะคะ ช่วยทำการค้าขายได้นะคะ แล้วก็ช่วยเสริม โชคนะคะ ช่วยเสริมโชคลาภด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อนะคะ อย่าลืมติดต่อมานะคะ แอดจะให้เบอร์โทรไว้นะคะ แอดให้เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปข้างล่างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้แอดด้วยนะคะ แคปไว้ดูเลยนะคะ แคปไว้ดูเลยนะคะ ถ้าชอบก็ ถ้าชอบก็แคปไว้นะคะ ไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ ไว้นะคะหวยมีผิดมีถูกเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะคะ มีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ สาวหนองคาย เข้ามานะคะ งวดที่แล้วก็ให้มานะคะ เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างเกือบแตกสามตัวตรงนะคะสาวหนองคายเกือบแตกสามตัวตรง สี่ ห้าหนึ่งนะคะสาวหนองคายสี่ห้าหนึ่งออก สี่เจ็ดห้านะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ